สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอขนอมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวถนนเลียบชายทะเลค่ะ เป็นถนนตัดใหม่ระหว่างอำเภอขนอมกับอำเภอสิชลค่ะ โดยเส้นทางเราจะเริ่มกันตั้งแต่ในตัวเมืองของอำเภอขนอมนะคะ เริ่มจากตลาดบางโหนดค่ะ ขับตรงไปนะคะถึงสี่แยกโลมา เลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้ายไปยังถนนเส้นคอเขาค่ะ ขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ ขับตรงมาสักพักนะคะ ก็จะเจอทางแยกให้เราเลี้ยวขวาค่ะ เลี้ยวขวามานะคะ พอดีว่าเมื่อกี้แตงลืมถ่ายค่ะ ขับตรงไปเรื่อยๆค่ะ ถนนเส้นนี้จะมีโรงแรมรีสอร์ทห้องพักต่างๆเยอะมากๆนะคะ แนะนำสำหรับใครที่มาเที่ยวขนอมนะคะ มาหาที่พักได้ตรงบริเวณถนนเส้นนี้ค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะจะมีชื่อเรียกว่าถนนเส้นคอเขาหน้าด่านค่ะ ขับไปเรื่อยๆค่ะ บรรยากาศสองข้างทางก็จะเป็นต้นไม้แล้วก็เป็นทะเลค่ะ ขับมาสักพักก็จะเจอตลาดถนนคนเดินค่ะ เป็นตลาดที่มีชื่อว่าขนอมฟู้ดบีชนะคะ จะเปิดขายของกินตอนเย็นทุกวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ มีนาแม่เฒ่าที่เป็นจุดเช็คอินของอำเภอขนอมค่ะ ขับมาเรื่อยๆจนใกล้จะถึงสามแยกนะคะ ตรงนี้มีชื่อว่าสามแยกบ้านเปรตค่ะ ให้เราเลี้ยวซ้ายขึ้นมานะคะ เลี้ยวซ้ายขึ้นมาจะตรงไปหาดในเพลาค่ะ ถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาก็จะเวียนกลับไปในตัวเมืองของอำเภอขนอมนะคะ เราเลี้ยวซ้ายตรงไปค่ะ ขึ้น ในช่วงนี้นะคะ เส้นทางก็จะเริ่มเป็นเนินสูงแล้วนะคะ บริเวณตรงนี้เรียกว่าหาดในเพลาค่ะ ทางด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นทะเลค่ะ ขวามือตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางขึ้นเนินเทวดาค่ะ ส่วนขวามือที่จะถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโรงแรมสุภารอยัลบีชนะคะ เป็นโรงแรมชื่อดังแล้วก็เป็นโรงแรมเจ้าแรกๆของอำเภอขนอมเลยค่ะ แล้วนะคะ เส้นทางสองข้างทางก็จะเป็นภูเขาและทะเลค่ะ วันนี้ที่เราถ่ายกันเป็นวันหยุดยาวนะคะ เป็นวันหยุดชดเชยสงกรานต์ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะค่ะ นี่ค่ะ ขับตรงไปเรื่อยๆค่ะ ชมธรรมชาติ ตรงนี้จะมีหมูป่าด้วยนะคะ ที่สุดค่ะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะคะ ก็จะยืนรอค่ะ จังหวะที่ไม่มีรถผ่านมา ก็จะมายืนกันตรงกลางถนนแล้วก็ถ่ายรูปกันค่ะ ไม่ค่อย ร้าน Moon Coffee and Roti นะคะ เป็นร้านกาแฟที่นักท่องเที่ยวนิยมจะมาเช็คอินถ่ายรูปกันนะคะ แต่ว่าเราแวะกันบ่อยแล้วก็เลยวันนี้ผ่านก่อนนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากค่ะ ตอนนี้ใกล้จะลงจากเขาพลายดำแล้วนะคะ พอลงจากเขาพลายดำนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางปกติเข้าสู่ในตัวเมืองสิชลนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะมองเห็นชายหาดด้วยค่ะ ค่ะ ลงจากตรงนี้ก็จะเป็นถนนปกตินะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทำธุระก่อนนะคะ วันนี้เดี๋ยววันหลังจะพาไปเที่ยวกันใหม่ค่ะ